สวัสดีครับผมช่องเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับกับช่องครัว Organic Cleanfood นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องของการ Reduce Reuse Recycle นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับทางช่องก็ได้ทำเกี่ยวกับการแปรรูปกระถาง handmade ลอยฟ้าไปแล้วนะครับ ตรงนั้นเราก็จะใช้ในเชิงเกษตรกรรมนะครับคือเอาผักที่อยู่ตามพื้นขึ้นมาปลูกในกระถางให้ลอยฟ้าเพื่อที่จะกันพวกปัญหาต่างๆเช่นฉี่หนูฉี่แมวฉี่สุนัขและหอยทากแต่ตอนนี้นะครับ ช่องของ Organic Cleanfood นะครับมีความรู้สึกว่ามีความสุข กับการแปรรูป อาหารนอกจากการแปรรูปอาหารแล้วก็มีความสุขกับการที่ว่านำของเหลือใช้ นำมาแปร โครงสร้างหรือนำแปรวัตถุนั้นแทนที่เราจะทิ้งนะครับเราก็จะนำมาคิดวิเคราะห์ดีไซน์ให้เกิดคุณประโยชน์แต่วันนี้นะครับพอดีไปเดินเจอขวดโซดา นะครับซึ่งขวดอ่ะมันก็มีความสวยของมันอยู่แล้วยิ่งเป็นขวดแก้วนะครับแต่ขวดพวกนี้ส่วนมากจะกินแล้วจะทิ้งเลยนะครับ ทางช่องทางผมเองก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะทำไงดีทำให้ขวดใบเนี้ยมีความสวยงามแทนจิกันได้นะครับแล้วเอามาใส่ไม้ดอกไม้ใบได้นะครับ จนเกิดไอเดียนะครับก็ระยะห่างทางสังคมเหมือนที่บอกนะครับ เวลาห่างทางสังคมแล้วก็ต้องวิหารทางร่างกายด้วยโดยที่ไม่เอาตัวเราไปเสี่ยงสัมผัสนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าขวดหนึ่งใบนะครับน่าจะทำอะไรได้บ้างตอนนี้นะครับก็เอาเชือกเอาเปลือกหอยเชือกนี้ก็เป็นเชือกป่านทั่วๆไปครับเปลือกหอยนี่ก็เป็นเปลือกหอยที่ไปเก็บกับกัลยาณมิตรคุณกิฟซี่บางครั้งก็มีโอกาสได้ไปเก็บกับพี่สาวท่านหนึ่งชมรมวิราชกับพี่นีนะครับเราเก็บก็สะสมไว้ก็เห็น มีขวด มีเห็นเชือกเห็นเปลือกหอย ก็เลยอยากจะทำ หัตถกรรมหัตถศิลป์ Reduce Reuse Recycle ขึ้นมาสักชิ้นหนึ่ง เป็นชิ้นที่2ต่อจากกระถางเม็ดลอยฟ้าตอนนี้ก็เจกันนะครับบูชาพระหรือเจกันตั้งตามโต๊ะประดับ ก็คงไม่ต้องไปซื้อแล้วนะครับประดิษฐ์ด้วยตัวเองได้นะครับโลกสวยด้วยมือเราโลกสวยสร้างสรรค์ด้วยการ create ของสมองของเราแล้วก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ของเราครับ นะครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ไปตัดดอกไม้มาแล้วนะครับเจกันนี้นะครับเรามาใส่ดอกไม้กันดูนะครับผมครับดอกใส่ดอกไม้บูชาพระ นะครับเห็นไหมครับใส่ดอกไม้บูชาพระก็ใส่ได้คลาสสิกนะครับดูสวยงามนะครับผมเจกันเดี๋ยวนี้ตกลูกละ20 บาท25 บาทแต่ถ้าเราสามารถไปเด็ดเองได้เราเสียเงินไม่ถึง20 บาทนะครับและอย่างหนึ่งสิ่งที่มีความสุขกับผลงานที่เราได้ใส่ความคิดและความสร้างสรรค์ในของเหลือใช้ในของที่เราจะทิ้งและเก็บประโยชน์อ่ะโอเคนี่ไม้ดอกนะครับลองมาดูไม้ใบ นะครับผมลองมาดูใส่ไม้ใบหาไม้ใบประดับสวยๆนะครับเอามาใส่ นะครับไม้ใบเห็นไหมครับ ใส่ไม้ใบอันเดียวก็ดูคลาสสิกสวยได้นะครับตั้งตามโต๊ะทำงานตั้งตามโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าตั้งตามโต๊ะกับข้าวนะครับเราก็จะได้สิ่งสวยงามจากความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จากการที่เอาของเหลือใช้ที่จะทิ้งแล้วทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็เราได้ใช้เวลาว่างในช่วงที่เรา ออกใช้ระบบ distancing ก็คือว่า physical distancing คือระยะห่างทางร่างกายแล้วก็ social distancing ระยะห่างทางสังคมช่วงที่ระยะห่างนี้มีอะไรทำก็ประดิษฐ์ เก็บสะสมในการสร้างสิ่งของเหลือใช้เกิดประโยชน์นะครับผมนี่ก็เป็นแนวทางนะครับนำเสนอในเรื่องของว่าใครที่รักการ reduce reuse recycle นะครับเราสามารถใช้เวลาว่างตรงนี้เกิดประโยชน์ได้ครับผมรักทุกท่านนะครับฝากช่อง Organic Cleanfood ทาง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องทางช่อง Facebook คือ Organic Cleanfood ครับผมดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ